สุดตัวทุพพลงก็ดีขึ้นแล้วก็มีบางจุดที่ต้องไปแก้ไขก็ไม่เป็นไรนะครับอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับอิจกาสัปรวมินซีแล้วก็ใช้ยูทูบิทีที่เมื่อวานให้ทำไปได้ผลไหมยูทูบิทีที่ทนการให้เกี่ยวกับเรื่องการดัาภาษาเช่นเจ้าค่ะใช่ใช่การนั่งสมาธิที่สัปรวมินซีตรงนี้นะที่ปลายจมูกได้ได้ได้ผลค่ะแต่ใน แต่ในอีกทางหนึ่งค่ะจะมีพระพเจ้ายังไม่สามารถหาจุดตรงกลางได้ค่ะพอเวลาพระพเจ้าปล่อยเป็นธรรมชาติมากเกินไปค่ะจะมีจุดที่เขาขาดสัมปชัญญะไปแบบนี้ค่ะอาจารย์แน่นอนนั่นตรงนี้เขาต้องขาดอยู่แล้วที่ท่านแสดงธรรมก็มีขาดเป็นช่วงๆนะครับอันนี้ก็เป็นปกติเพราะว่าอะไรเพิ่งได้รับธรรมไปอินทรีย์ก็ยังไม่สามารถปฏิบัติต่อเดี๋ยวเพลเขาปฏิบัติต่อมีกําลังสูงขึ้นมา ก็จะสามารถจัดการเขาได้แล้วเมื่อมาถึงวันเนี้ยรู้หรือ,อยังว่าองค์สุขเกิดทุกสมาธิเกิดทุกรอริยบทเกิดทุกภทสภาวะที่มีอาการของชาติที่หนึ่งที่สองที่สามรู้อยังองาจงจอขาสามคะเพราะฉะนั้นองค์สุขเนี่ยคําว่าสุขของพระองค์จึงเป็นองค์สุขที่กิเลสนํามาใช้ทุกองค์ทำ ทุกคนจึงคิดว่าตัวเองได้ทําแล้วรู้แล้วมงสุขโล่งโปร่งสบายสมองโล่งไกลเบาจิตเบารู้ยัง้อาเ,เข้าไปแทรกหมดเลยนะทุกองทําเลยนะถ้าท่านคือมีอาการของท่านเนี่ยนิวรณ์ห้า,านเนี่ยแปบ๊บเดียดจะย,ยสุกมาแล้วจีเบงบรรลุแล้วการคิดว่าตัวเองผ่านทาแล้วพอใจน,นี้ยเพราะเป็นสัญญาแต่เขาก็จะเข้าไปแทรกตรงนี้ช่องของมาร เห็นไหมเพ่อามาวิทโตวิจารก็วิทโตวิจารสงบไปเอาปุ๊บเขาสุขมาทันทซึ่งไม่ใช่สุขของพาริยางไงเพราะฉะนั้นจะมีความต่างนะต่างตรงนั้นเกิดขึ้นทันทีปิติก็เช่นกันมารผู้มีบาปนี่แหละมารผู้เดินจิตนี่แหละมาก็ไปเสี่ยงกายพลนี่แหละเห็นไหม่าจะฝ่ากันรอาจะสู้ก็ได้แล้วก็จับเคล็ดลับตรงนี้ให้ได้ฉนั้นสุขที่เป็นแบบพาริยาคือสุขแบบไหนเห็นไ,ไหมยังเดินทางมันไม่ถึงแต่เขาเกิดสุขขึ้นมาแล้ว ถ้าถามมันก็ต้องมีมีเขาก็ต้องมาทดสอบท่านนั่นแหละว่าท่านรู้จริงหรือเปล่านั่นเป็นการทดสอบโดยธรรมชาติเลยโดยูบาจารย์ยังไม่ต้องไปทดสอบอะไรเลยแบบนันนั้นเขาเก่งมากนะไม่ธรรมดาหรอกเพราะนั้นสุขแบบภริยะก็ต้องเดินทางถูกต้องแล้วไม่แย่แต่ไม่สนใจนั่นแหละไม่สนใจไปเขาแล้วถ้าระดับท่านไปอยู่ที่อะไรสภาวะสับโลอินทรีย์ไว้ที่ปลายจมูกเท่านั้น เอาไปสั่สารกับธรรมที่ได้รับมาว่าก็จะเข้าใจท่องแท้ขึ้นมาอีกนะครับนั้นสุขแบบภารยคือรู้ใช่ไหมพอรู้สุดท้ายก็คือไม่รู้ไม่เห็นแต่รู้ไม่รู้ใครรู้ไม่รู้ใครเห็นไม่รู้ใครสัมผัสพอสุดท้ายก็คือรู้นะครับเป็นธรรมลึกที่สามารถที่จะเข้าถึงแล้วจัดก,การเกลยดได้เ,ดเสร็จไปคนกา ฉะนั้นถ้าท่านเข้าใจในองค์ธรรมตรงนี้ผมเดี๋ยวท่านก็จะไปต่อได้สบายวันนี้ก็เดินทางมาถึงในระดับที่กอที่จะทักกับเขายิวมัดได้คนนแต่เพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นตรงเนี้ท่านก็ต้องทาต่อเนืน่องต่อเน,นื่องต่อเน,นื่องไม่งั้นเดี๋ยวอินทรีย์ลงไปอีกเพราะฉะนั้นเมื่อท่านทาต่อเน,นื่องต่อเน,นื่องอย่าหยุดนะครับเดี๋ยวอินทรีย์ถดถอยลงไปเสร็จตอนนี้ ok อิอนทรีย์ทรงพลัุภาพไว้ยู่กาลังมีกาลัง พอมีกำลังอุ้เราต้องส่งทันทีผู้ดเดินมัใช่ไหมผู้มีความเพียรต้องช่วยกันทันทีเพราผู้เดินมังเขาเต็มที่อยู่แล้วเหลือผู้มีความเพียรเพราะนี้กิเลกก็จะคอยดึงท่านแต่ตาบใดที่บุญท่านสูงกว่าช่วงนี้บุญสูงกว่าก็จะจัดการเขาได้ย่ำยีเขาได้แล้วก็จะสามารถเอาเขาอยู่มันได้นะครับไม่งั้นก็จะถูกเขาย่ำยีทำให้เกิดเพลิดเพลิน ถามว่าตอนนี้มีเพิ่มไมมมีแต่น้อยลงน้อยลงนะครับน้อยลงก็ถือเป็นเรื่องที่ดีเป็นสัญญาณที่ดีก็จะทำต่อองนะครับเขาจะดึงออกเราไม่ไปเขาจะดึงออกเราไม่ไปเขาจะลกเราเป็นเราไม่ไปกางจัดการงานบัญชีวิตจับเอาเท่าที่จําเปแต่ลากเราไปงานทุญงานนี้เราไม่ไปแว่พอที่จับเป็นไปแต่พะที่มันมันมันไม่ไปไม่ได้ก็ไปนะครับไปแล้ว ก็ต้องป้องกันตัวเองท่านมีการดับอากาตตอนนื่องตอนนื่องตอนนื่งทรงอานให้ได้ก็ไม่มีปัญหากลับมาก็จะไปต่อไปเลยเดินปั๊กต่อได้นะครับหรือแม่ก็ทรงกระเพาไวให้กลับมาอาจจะต้องมาชากกำลังอีกอันหนึ่งก็ถึงจะไปต่อได้อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับตัวท่านข้าใจไหมครับท่านนข้อใจเจ้าค่ะน้องกับท่านอาจารย์เจ้าค่ะ อ๋แล้วมีคำถามเพิ่มเติมไหมไม่มีคำถามแล้วเจ้าค่ะน้องกาบท่านอานจารย์ชินิตาเจ้าค่ะน้องกาบอนุบุทนาสาธุอ๋อตอนนี้รู้สึกยังไงแล้วไปจะดังกลาวก็จีจังกลาอีกังก่าวครับอืมรู้สึกโล่งเบากว่าแต่ก่อนเจ้าค่ะมีความสงบมากยิ่งขึ้นเจ้าค่ะอ่จาจ่าจูแล้วก็ทำต่อไปนะครับทีที่สูงขึ้นก็จะให้ผลเต็มที่ครั้งหนึนะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสมรจนาศาสตรา,ท,าบบท,ทุกท่านอยู่นวิชาชพรไปผูเดินทางในพระนารรมีศาสูฟ้าสวัสดีครับน้งกับแทยเท้าท่านอาจารย์เจ้าค่ะน้องกับอน,นุโมทนาาส้องกับสดีเจา้าค่ะสวัสดีครับ